คู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่ครับนี่ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อ ไผถ่าเบิ่งงัวจากมนัสฟาร์มนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นมีมาให้พี่ให้น้องได้ชมนี่หลายปานตลาดนัดครับพี่น้อง กะที่มีทั้งงัวท้องกับงัวแม่ลูกล่ะครับพี่น้อง เอาอยากได้หัวโล้นๆอยากจะได้ งัวดำงัวขาวกะมีให้หมดครับพุ่นหลายเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรายละเอียดที่ละโตกันนะครับ สำหรับพิกัดนะครับของมนัสฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบรบือ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมเอาอยากจะตั้งฟาร์มอยากจะเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับมาเลือกเอาอยู่นี่ราคาจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้คมนี่ก็ถือว่างามเลยเด้อครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกหัวโล้นคู่นี้นะครับเนาะ เอาเบิ่งตัวใดสิราคาเท่าไหร่ครับ กะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมันช่วยเด้อครับพี่น้องครับกดไลค์ไปโหลดพี่น้อง เวลาพี่น้องจะเบิ่งคลิปเก่าๆเนี่ยก็จังไปเบิ่งเอาเนาะวิดีโอที่ชอบที่กดไว้นะครับเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องไปทักทายกับมนัสครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
ครับพ้อกันแล้วเนาะครับเนาะ EP นี้ EP ที่90แล้วเนาะครับเนาะ
90มั้ง กับประมาณ 90
ครับ ครับ EP นี้ก็มีงัวแม่ลูกแม่ท้องนะครับมาให้เลือกหลายตัวอยู่นะครับพี่ ครับ
หลายเอา
แต่สิเป็นราคาเกษตรกรคือเก่าแล้วครับผม
จับต้องได้เลยนะครับ
แม่นครับผม
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับเบอร์โทรกับ0653256642ครับผม ID ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับผม
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับมนัสฟาร์มครับผม
นี่นะครับตัวแรกมาตัวไหนครับ
เอานี่ครับราคาถึงๆหมื่นกว่าบาท
เอา หัวโล้นนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้หัวทองมันบ่
ครับตัวนี้ท้อง ครับท้องแก่แล้วครับพี่
ตัวนี้เป็นหัวทองแก่โล้นธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้อง
แมนครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่30 ถึงบ่
ประมาณ 125
เป็น 125 ละบวกๆนะครับเนาะเอาเบิ่งมุมนี้เด้อครับลูกใดครับนี่
บวก ครับ ลูกตัวที่สองครับพี่
ลูกตัวที่2นะครับ
ครับผม
เอาราคาเลยครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้16,500 บาทครับผม
อันนี้คือหัวทองแก่แล้วว่าสั่นพี่น้อง
แมนครับผม
16,500 อันนี้
ครับ
ต่อได้อีกบ่ครับ
ต่อได้บ่หลายครับพี่
ต่อได้อาจจะบ่หลายนะครับเพราะว่าเปิดบ่ได้เปิดสูงนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม แมนครับผม
อันนี้เขาส่งฟรี100 โลหรือ
ส่งฟรี100 กิโลครับพี่
ส่งฟรี100 โลพอละละ16,000พี่น้องหัวทองเนี่ย
<laughs> ครับ
นี่เอาสิยางมึงอ้อมให้นะครับเด้อนี่แต่สิรอให้มันยางให้นะครับพี่น้องเอานี่ขาบ่ทกบ่ถอนการเดินการยางตอนนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ บ่มีครับพี่บ่มี
สงสัยรายละเอียดในเรื่องของตำหนิตรงไหนพี่น้องถามอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
นี่งัวจากมนัสฟาร์มครับพี่น้องครับเมื่อเหลือกระโดด16,500ตัวใหญ่ดิครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเนาะ มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอานะครับ นี่ ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะนี่ขาทางขวาของงัวครับพี่น้องครับ บ่ปานบ่ดังดอกเอากะสิไปเร็วๆจักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องครับงัวมันไหลจักหน่อยนะครับเนาะ มาเบิ่งหน้าคอกอีกทีหนึ่งงัวมาสู่มือแล้วครับพี่น้องครับ เด้อ ตัวที่สองนะตัวใดครับ
ตัวที่สองทั้งพี่ครับพี่
เอาตัวที่สองอยู่ทางนี้นะครับเนาะ
ครับผม
โอเคแล้ว
เอาแม่เท่านี่ครับ
เอาแม่งวดเท่านี่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ใส่140กว่าแล้วล่ะพี่น้องครับ
143ได้อยู่หรอก
143ได้ตัวนี้เป็นงวดท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องโตครับพี่
ท้องโตนะครับเนาะโอเคแล้ว ท้องโตนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งทายยางไปก่อนก็ได้พี่น้อง ท้องโตท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องได้สิเข้า7 เดือนแล้วครับพี่
ท้องจะเข้า7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สูง143ได้เด้อครับเป็นงัวลูกไหนครับนี่
ตัวนี้ลูกที่สองครับพี่
เป็นงัวลูกที่สองน่าจะได้เด้อครับเด้อเบื้องข้างซ้ายข้างขวาเห็นชัดๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่ลูกที่สองได้นะครับ เอา นี่ หางลำลามอยู่พี่น้องครับเรื่องตำนี้นี่ หายห่วงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตำนี้นี่เดี๋ยวละขังอยู่ใส่ละพี่น้อง มุมนี้หย่อนบ่ นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมหาขังว่ากัน ตึ๊บสิมาถามราคาให้พี่น้องเบิ่ง เอา ตัวนี้มนัดเปิดที่เท่าไหร่ครับ
22,500 บาทครับ
22,500เด้อครับพี่น้องใส่140กว่านะครับเนาะ22,500นะครับ ตอนนี้บ่มีอย่างนะครับเนาะพวกขาตกขาถอนบ่มีเด้อครับเด้อ นี่เบื้องหน้าตรงๆพี่น้องบัดนี้ นี่แหละ เบื้องรายละเอียดชัดๆพวกเล็บนี่บ่มีปัญหาเด้อครับเด้อให้เบิ่ง แคบไว้ซุ่มเบิ่งก็ได้พี่น้องครับ นี่ นี่แหละครับผมให้เบื้องเนื้อตัวเป็นหลักนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง22,000
ครับ
นะครับพี่น้องต่ออีกนะครับ เห็นยางให้เบิ่งอ้อมๆพี่น้องครับ นี่แหละ ตัวใหญ่อยู่มันเรียกเลยพี่น้องครับง้อบักไหลตัวที่สามมาตัวใดครับ
ตัวที่สามตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันนะครับเด้อ
ท้องแก่แล้วครับตัวนี้ก็เลย
ตัวนี้กับท้องแก่คือกันว่าซั่น
ครับ
โอ้ตัวนี้อ่างๆนะครับเนาะสูงก็143บวกๆเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงๆเอาให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ
ตัวนี้ลูกสองที่ท้องนี่พี่
ลูกที่สองท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ก็ท้องโตกันครับพี่
ท้องโตคือกันนะครับพี่น้องครับ ลูกที่สองนะครับใส่143ใหญ่ๆตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอา 24,500 บาทครับผม
ตัวนี้ 24,500เด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับ
24,500นะครับเนาะ พาเบิ่งทางข้างนะครับ 24,500 นี่แหละ 24,500เอ้า นี่ 24,500นะครับเนาะ นี่พี่น้องครับ มุมนี้
ยินดีๆดู
เห็นเหรอ
มาพี่มาพี่
เดี๋ยวนะจงทางนี่นะครับเดี๋ยวผมหามุมถ่ายกันนะพี่น้อง ว่าทางหลังผมก็มีเอ้า 24,500ตัวนี้ นี่เลือกเอานะครับเนาะ
เลี้ยงบ่โดนก็ได้กินน่องครับพี่
นี่ เบิ่งถ่ายยางนะครับจูงหันยางจังหน่อย นี่ให้เบิ่งถ่ายยางนะครับอึ๊บ นี่ วนใส่ไปเลยนี่นะครับเบิ้งชัดๆบัดนี้ 24,500ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ หาแบบใดอยู่มาเอาครับพี่น้องครับ สักตัวแล้ว3ตัวแล้ว
ครับ
นะครับตัวที่4ครับบัดนี้
ตัวที่สี่ทางพี่ครับพี่
ทางนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้ก็อ่างใหญ่คือกันครับบัดนี้
ตัวนี้นี่ได้9 เดือนแล้วพี่
โอ้พร้อมคลอดแล้วตัวนี้
สิเข้า9 เดือนแล้วนะครับ
เข้า9 เดือนนะครับพี่น้อง
อยู่นี่ดิ
ให้มาจับให้นะครับจึงจะเห็นชัด จะเข้า9 เดือนแล้วนะครับ
นะพี่กัน
นี่ตัวนี้ อ่างไงตัวนี้ก็140กว่านะครับแล้วเป็นงบบดนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เป็นงบบดลูกท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องโตขึ้นครับพี่
ท้องโตขึ้นกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้เอา
ตัวนี้ครับผม
ลูกไหนครับ
ลูกตัวที่3ในท้องครับพี่
ลูกตัวที่3อยู่ในท้องตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้มันนัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา27,000 บาทครับพี่
ตัวนี้27,000นะครับ27นะครับเนาะ
ครับผม
27
ท้องแก่แล้วครับเอาไปกินน่องเลยได้ครับนี่
เป็นงัวบดนะครับพี่น้องครับ บดแบบจัดเต็มเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ มึงมุ้งกว้างๆมึงยางวนไปครับวันนี้เอาขังให้เห็น วนซ้ายมาเลย ซ้ายมาซ้ายมานะครับเนาะจะได้เบื้องข้างซ้ายชัดๆเห็นนะ
หมุนนี่
นี่นะครับ
เหยียบเสีย ครับ
27,500นะครับนะ เอา นี่เมืองไทยยางแต่นี้บ่มีหรอกครับ ตัวใหญ่นะครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง เอามาเอา นะครับเนาะ นี่แหละ ผู้ใดมักง้อบดๆอ่างๆใหญ่ๆหอมกินน่องคือกันตัวนี้ก็ได้ นี่หน้าตาเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดเห็นว่าชัดแคบไว้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเลื่อนกลับไปกลับมาหั่นล่ะ เบิ่งเอาอีก ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปตัวนี้พี่
ตัวต่อไปนะครับเนาะ
ตัวนี้กับท้องแก่ขึ้นคัรับนี่
ต วนี้ท้องแก่คือกันท้องกี่เดือนล่ะครับ
ประมาณ8 เดือนได้แล้วครับพี่
ตัวนี้ประมาณ8 เดือนโอ้ไม่ต้องงอแต่ ท้องแก่ตัวนี้ประมาณ8 เดือนตัวลึกดี
ครับผม
ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ ท้องแดงใบเล่ครับพี่
ตัวนี้ท้องแดงใบเล่อันนี้คือมีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครับผม
แดงใบเล่สูงกันน่าจะ140ได้ดูพี่น้องครับไต่140บวกอยู่มั้ง
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา26,500 บาทครับผม
26,000ว่าท้องมีแต่20,000กว่าพี่น้องครับ
ครับ
นี่เด้อลูกใดก่อนตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัว3ครับพี่
ลูกตัว3ตัวนี้หางยาวดีเด้อครับเบื้องมุมนี่หางสีลากดินเลย
ครับผม
ลูกประมาณตัวที่3นะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละ ขอ หน้าตาหูสั่นหูยาวส่วนไหนเบื้องเอามุมนี่เด้อครับพี่น้องเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิยางอ่อนไปเบิ่ง26,500พี่น้องครับเอาเบื้องมุมกว้างๆอีก นี่มาเลือกเอานะครับเนาะ ตัวนี้หางลามดีครับพี่น้อง เป็นเครื่องอมดมที่สิอวยเบื้องอีกข้างหนึ่ง
หลังยางแล้ว
เบื้องท้ายยาง ก้าวขาตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิรอเบื้องข้างซ้ายขึ้น อึ๊บ นี่
ยังไม่พูดยังไม่พูด
หน้าโหนกดีด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้เดี๋ยวนั่งคุณลูกไป นี่ด้านซ้ายของงัวนะครับ นี่แหละตัวใหญ่นะครับด้วย 26,500 นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บ่มีอย่างหรอกครับพี่น้องเอามาเอา เบิ่งมุมนี้ชัดๆบัดนี้นี่แหละงัว 20,000 กว่างัวท้องหาใส่ได้ครับพี่น้องครับ มานัดฟาร์ม เอา มาเหมาไปนะครับเนาะ 26,500 นี่มึงทาเก่าทายาง ตำหนิบ่มีครับ นี่ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ครับพี่
ตัวต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวออกแดงนวลนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้เอา ก็เป็นไทยบามันนะครับพี่น้องครับ
ครับปากงี้ครับ
ปากงี้ตัวนี้กินหญ้าเก่งนะครับพี่น้องครับ
นี่พวกนี้ลูก2ตัวนะพี่
งัวดูกหมู ตัวนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ตัวที่3ที่ท้องครับพี่
ตัวที่3นะครับพี่น้องครับตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้อง ประมาณ7 เดือนครับพี่
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องเด้อสูงนี่ร้อยเท่าไหร่ครับเบียด 140เกือบ140นะครับเนาะ
เบียด140ครับพี่ เป็นตัวหนาตัวลึกดีนะครับ
ตัวหนาตัวตันตัวลึกดีนะครับเด้อ อ่ะนี่ครับเบื้องทางขางกันเดี๋ยว อึ๊บเดินมาลูกมา อ่ะนี่นะครับ นี่ตัวลึกๆนี่แหละครับผม อ่ะ ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่ครับ
25,500 บาทครับ
ตัวนี้ 25,500เด้อครับเอานี่แหละความสมส่วนเป็นได้เบิ่งเอาสูงเกือบ140เด้อครับตัวนี้พี่น้อง
ครับผม
อ่ะ เบิ่งหน้าตาไกลๆเลยนะครับ
ครับ
เอาขอขาดำนะครับ
เชื่องดีนะครับ
เชื่องดีนะครับเนาะ หางใสเอาตอนนี้บ่มีหรอกครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับนี่แหละผู้ใดมัก ง้อดูกหมูตัวใหญ่ๆเอาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เล็บงามๆเลยพี่น้องครับเบิ่ง
ครับ
อ่ะเล็บสักๆนี่แหละ อ่ะเบิ่งมุมไกลๆไกลๆ อ่ะนี่ ตัวนี้ปากใหญ่ๆนะครับ อ่ะเบื้องหน้าชัดๆนะเดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปพี่น้อง
เอาสายดำครับพี่
ต่อไปเป็นสายดำนะครับเด้อ
เป็นนางเอกไร
อ่ะอีกก็สิเป็นงัวเก่ากับสิมีตัวนี้แหละพี่น้อง
ครับผม หลายคลิปแล้วนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องสายดำนะครับเนาะ เดินซ้ายไว้ซ้ายนิดนึงลูกโอเค อ่ะโอเคแล้วอ่ะตัวนี้สายดำใส่กับ ถึง150บ่ตัวนี้
เบียดเบียดพี่
เบียดนะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องผู้ใดมักงัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้อง บัดนี้น้องเขาท้องจะเดือนหรือมั้งมื้อนี้
ตัวนี้ท้อง7 เดือนพี่
7 เดือนก็พอได้ครับ
กับสติงเล่ครับ
สติง
มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมจำผิดนะครับที่เพิ่นไอ้
มีคอมเมนต์มา
ตอบในคอมเมนต์อยู่นะครับว่าผมผสมช็อกโกแลตเพราะมันมีงัว2ตัวมันสับสนนะครับ ท้องกับสติงเล่นะครับ
ตัวนี้ท้องสติงเล่ได้พี่น้องเด้อ
ท้องตัวนี้พี่ มีโปรครับจัดตัวนี้
ตัวนี้จัดโปรให้
แถมแพะให้ตัวหนึ่งครับ
แถมแพะมีแพะตัวหนึ่งแพะตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แถมแพะเด้อพี่น้องเด้อ
ในราคา 29,500 บาทครับ
29,500อันนี้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องมาถึง 30,000 นี่สูงเกือบ150เป็นง้อที่ลึกท้องจักเดือนแล้วก่อน
ท้อง7 เดือนครับพี่
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้หูปยาวนะครับหูสั่นนะครับเนาะ
นี่ครับ
แต่ที่ผ้าเบื้องด้านหน้าชัดๆนี่เบื้องมุมนี่ตัวไหนตัวใหญ่ตัวไหนพี่น้องเบื้องเอา
ครับ
มุมนี่แหละแทงลูกหนาๆผู้ใดหาสายดำอยู่
ครับ
เดินหน้าแล้วก็โค้งซ้ายมานิดนึงครับวันนี้ไปใหญ่เบื้องท้ายยางท้าก้าวขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับ
หน้าตาได้ไปเบื้องข้างขวาของน้องเขาโอเคอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ 29,500เด้อครับพี่น้องเด้อตำหนิบ่มีหยังเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ่ะนี่แฝดในแม่ตัวนี้ไหม <laughs> นี่นะครับเนาะวันนี้เด้อพี่น้องทองใหญ่อยู่เด้อ่ะเมืองมุมกว้างๆไกลๆหูๆพร้อมเด้อพี่น้องครับตัวนี้
ซื้อหนึ่งได้สาม
เชือกหนึ่งได้สามแถมแพอีกนะครับเนาะเอาตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาเป็นแม่ลูกทั้งนี้ครับ
อ่ะแม่ลูกกับมีไห่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ลูกหัวโล้นครับ
เป็นแม่ลูกหัวโล้นพร้อมนะครับ ลูกตัวแม่
ครับตัวแม่
โบดตัวนี้ แม่บ่โบดแม่นบ่
แม่บ่โบดครับ
แม่บ่โบดแต่ว่าให้ลูกโบดตัวงามพร้อมเด้อครับลูกพี่น้องอันนี้ลูกจักเดือนแล้วลูกพอได้นี่
ลูกได้ประมาณ4เข้า5 เดือนครับ
4จะเข้า5 เดือน
ลูกบ่มีพอครับจำพอบ่ได้
จำพอบ่ได้เด้อครับเป็นลูกเป็นบามันนะครับเด้อตัว
ครับผม
แข็งดีดีนะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่เป็นหัวโล้นธรรมชาติ
ลูกแรกครับพี่
เป็นหัวลูกแรก
ครับผม
4-5 เดือนแม่ทับไปครับนี่
แม่นี่ทับโตไว้ครับ
แม่นี่ทับโตไว้ก็จะมีพอพันธุ์ใหญ่อยู่นี่เด้อครับ
แม่นครับผม
เอาแม่สูง140เท่าไหร่บุ
มา143บวกอยู่พี่
43บวกถึง145นี่แหละพี่น้อง
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทครับผม
อ่ะตัวนี้ 39,000เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะลูกนี่ตัวงามเลยเด้อพี่น้องครับเป็นเครื่องดำนะครับเนาะนี่เครื่องโบดเป็นง้อโบดค้นหางของทางที่จะใหญ่นะครับนี่เบื้องท้ายยางบ่มีตำหนินะครับเอาหูสั่นเป็นบามันมาแล้วบ่รู้ว่าลูกพอใดยังถามอีกที่หนึ่งนะครับแม่ก็บ่น่าจะมีตำหนิหยังดอกนี่ท้ายยางนะครับเนาะ
แม่ง้อเป็นง้อเกือสีนาคนะครับ
ง้อกระสิออกขนตาแดงๆจังน้อยได้ครับสิออกเป็นง้อนาคนะครับ
แต่ว่าให้ลูกดีนะครับ
แต่ว่าลูกงามลูกโบดนะครับพี่น้องแต่ให้เบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะนี่โอ้นี่นะครับล้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะนี่เบื้องข้างขวาของแม่เพิ่นนะครับอ่ะนี่นะนี่นะครับตัวกับราคาบ่สูง 30,000 เท่าไหร่ก็มา
39,000ครับพี่
นี่ 39,000ไหมพี่น้องครับอ่ะผู้ใดหาแบบนี้อยู่แต่ว่าได้เรื่องของความสดนี่ตัวนี้เลยล่ะครับผม
ครับ
นี่นี่เบื้องมุมชัดๆนะครับนี่ขันมุมสูงๆไกลๆที่เป็นประมาณนี้นะครับเด้อเบิ่งเอาสูง143ได้เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่คิดว่างัวเลี้ยงโทรหามันนั่นรถงัวเพิ่นมืดดอกครับพี่น้องตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาแม่สร้างนี่พี่
นี่เด้อตัวนี้งัว แม่บักใหญ่อ่างๆเลยแหละครับผม
ครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่มานัด
145บวกครับพี่
145บวกบัดนี้เขาท้องกับพ่อใดท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องกับ KF31 ครับ
KF31
ครับได้8-9
ก็เป็น
เดือนแล้วมั้งพี่
8 ถึง 9 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกใดครับนี่
ลูกตัวที่3ครับพี่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับลูกตัวที่3หางกันยาวนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ตัวเต็มมาครั้งเลยล่ะตัวจริงๆ
ครับผม
อ่ะสูงเท่าไหร่ก่อน
สูง145บวกครับ
145บวกนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา39,000เพื่อนครับพี่
ตัวนี้39,000เด้อครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องทางหน้าบัดนี้39นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่39เบื้องมุมนี้พี่น้องจะได้เห็นความใหญ่ ตัวจริงข้างใหญ่คักแล้วก็ไล่ค่อนข้างที่จะกว้างบักคัก
ครับ
นะครับเนาะ นี่เด้อย่างเด็ดเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเบื้องแผ่นหลังพี่น้องครับ ลูกคนมาอยู่ทางนี้หมดเลย นี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวใส่เบื้องท้ายยางเบื้องข้างขวาอีกที่หนึ่ง
เดิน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 
นี่
มา
อ่ะนี่นะครับข้างล่างนี่โอเค
อีก
อ่ะ นี่39,000เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
อยากได้ใหญ่ๆมาเอาครับพี่น้องครับมนัดเพิ่นก็ถือว่ามีให้นะครับเนาะ นี่ โอเค อ่ะเด็ดบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับ อ้วนคักเอาเบิ่งมุมนี่ ลึกส่วนไหนมาเบิ่งเอาตัวจริงอีกที่หนึ่ง นี่145บวกๆนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ่งมุมไกลๆเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้บอกใหญ่เลยเด้อพี่น้องตัวจริงๆนี่
นี่ครับ
ใหญ่ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาแม่สาวทองแรกครับพี่
อ่ะเป็นงัวสาวทองแรกทั้งนี้ก็มีให้ นะครับ แต่ละตัวนี้เห็นปะ
แม่นครับ
อ่ะตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรก สูงกะถึง140บ่ตัวนี้น่าจะถึง
143ได้อยู่ดอก
ถึงนี่ดอกพี่น้องครับหรือเบื้องมุมนี่
ครับผม
อันนี้เป็นงัวทองแรกนะครับเด้อโบดนะครับเนาะสูงประมาณ143ตัวค่อนข้างที่จะยาวเลยพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับผม
ตัวยาวเลยท้องพอได้ครับ
ตัวนี้ทองกับช็อกโกแลตครับพี่
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับขอบหูดำแข้งขาดำจักเดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ได้7 เดือนครับพี่
7 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้มันเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอา 26,500 บาทครับผม
26,500ตัวใหญ่ตัวนี้เป็นงัวโบดนะครับเด้อ
ครับ
เป็นงัวโบดนะครับเนาะนี่ให้เบื้องหน้าตาหูสั่นพร้อม ท้องกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ข้อขาแข้งขาดำเล็บงามนะครับเอาในเรื่องของ ความสดความโบดอีกนะครับตัวนี้
ครับ
นี่ ช็อกโกแลตนะครับเนาะโบดนี่เบื้องท้ายยางทาเก่าขา นะครับอึ๊บ นี่ เดี๋ยวจะเบื้องอีกข้างหนึ่ง
เห็นไหม
นะครับ นี่เบื้องท้ายยางทาเก่านี่นะครับข้างนี้ อ่ะตอนนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างดอกพี่น้องครับ
บ่มีครับพี่
26,000ได้งัวท้องประมาณ7 เดือนไหมครับผม
ครับ
นี่เลือกเอาเลยจากมนัสฟาร์ม ผู้ใดมาคูใหญ่กว่าแม่ดำกับแม่เมื่อกี้ครับยังไง นะครับนี่26อ่ะเพิ่งเอาชัดๆ นี่นะครับเด้อตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาตัวสาวทองแรกอีกเพื่อนครับพี่
เป็นงัวสาวทองแรกก็มีให้อีกนะครับพี่น้องครับเอา
ครับ
ผู้ใดเบิ้งมาฮอดตรงนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับได้เบิ้งว่าหลายตัวได้เช็คราคาไปพร้อมนะครับโอเคนะครับโอเคแล้ว ตัวนี้ก็โบดคือกัน
ครับ
นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ใส่40กว่า
145ได้อยู่ดอกครับพี่
145นะครับท้องแรกโบดท้องพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้กับช็อกโกแลตคือกันครับ
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตอย่าหลงกันนะพี่น้องตัวนึงกับตัวนี้ <laughs> มันทรงคล้ายๆกันนะครับเนาะตัวยาวแล้วก็โบดดีคือกันเนาะ
ครับผม ครับ
ท้องกับช็อกโกแลต นี่ตัวนี้ เป็นงัวโบดพ่วงหางค่อนข้างที่จะยาวนะครับเนาะ แต่เสียเบื้องข้างขวาของงัว ปล่อยเลยครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ ตัวนี้มนัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 29,000 บาทครับพี่
29,000เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
29,000นะครับเนาะ มี19เอาตัวใหญ่อยู่หรอครับผม นี่เบื้องหน้าตรงอีกรอบนี่เบื้องท้ายยางทาเก่าขา เอานี่แหละ29,000ครับ ผู้ใดหาอยู่ มาเอาเลย
ตัวนี้ก็ได้5-6 เดือนแล้วนะพี่
ตัวนี้ได้5-6 เดือนแล้วสิพี่น้อง
ครับ
ทองก็ได้ เดิน นะผู้ใดมักตัวใดอยู่กะมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ พูนนะครับมืดบ่อยาก 29,000นะครับพี่น้อง 29,000เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวนี้พี่
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้นี่ย่างลึกนะครับเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งว่าจะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้ผู้ใดหางว่าตันๆแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ปุ่มเบิ่งปุ่มหาง ท้องจักเดือนท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับ ปอเช่ครับ
ตัวนี้ท้องกับปอเช่แล้วเด้อครับพี่น้อง 5 เดือนนะครับเนาะท้องกับปอเช่ส่วนสูงเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
5เดือนครับผม 145เดี๋ยวให้เพิ่นยืนดีๆกันพี่
นี่นะครับเด้อประมาณ 145ได้นะครับตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับ
ยืนดีๆยืนดีๆ
นี่นะครับ
ถอยมายืนดีๆ
เห็นแล้ว นี่นะครับเป็นงัว เครื่องเดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนพี่น้อง
เครื่องอมครับผม
เครื่องอมนะครับพี่น้องก็เกือบดำพุ่นละ นี่นะครับเนาะ
143ถึง45ได้อยู่ดอกพี่
ทางตอนนี้143น่าจะได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เห็นชัดบ่บัดนี้ ผู้ใดหาตัวนี้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวให้น้องเขาขี่กันลูก เดี๋ยวติด เดี๋ยวพี่น้องครับ บ่เห็นปานใด
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวมันบ่นั่นมันเป็นเงาๆนะครับพี่น้องจะบ่ชัด ไว้มาข้างนี้ ปล่อยเลยครับบัดนี้
นี่ไปของขาเจ้าของ
เดี๋ยวได้พี่น้องดับให้พ้น ปลดเสือกออกจักหน่อยกันนะครับเนาะเอากับเบื้องทางนี้ไปนะครับเดี๋ยวจะทำราคาให้ดีงามๆเลยเป็นไปจับให้เบื้องชัดๆตัวนั้นกัดงามเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะมาเลือกเอา นะครับ
นะ เล่น
เดินเดินลูกเดิน เอาขวางครับผมตั้งแต่เห็นชัดโอเค เอา ไปเลยครับวันนี้เอา ตัวนี้มันนัดเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 29,000 บาทขึ้นครับผม
29คือกันตัวนี้29อ่ะ
ครับผม
เอาปล่อยเลยครับวันนี้จะได้ยินดีๆนี่29,000นะครับเนาะ
ครับ
29,000หลังปีๆใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับ
ตัวนี้ลูกสองที่ทองครับพี่
ตัวนี้ลูกที่2นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ลูกที่2ข้างซ้ายพี่น้องเอามืดเด้อครับเด้อมุมนี้ มาเลือกมาชมเบิ่งเอา ใครอยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ สีคือกันนะพี่น้องเบื้องข้างเดียวแล้วเลยนะครับเนาะตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวจริงๆนี่29,000นะครับเนาะ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาทองแก่ๆนี่ครับพี่
ของแก่ๆตัวใหญ่นั่นบ่
แม่นครับ
โอเคแล้วครับ โอเคแล้ว ตัวนี้เป็นงัวท้องใหญ่แล้วท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องได้ 7-8 เดือนแล้วพี่
นี่นะครับเด้อประมาณ7 ถึง
มาอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
8 เดือน ตัวนี้ได้แฝดแท้ๆละเพิ่งแล้วนะครับเนาะ เด้อ
ตัวนี้งัวลูกเดียวนี่พี่ ลูกสองที่ท้องนี่ครับเป็นงัวเขาโคตรเขาใหญ่ครับ
ลูกแรกบ่ เขาเงานะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดจะได้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ135บวกครับ
135บวกบวกเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกที่2ในท้องนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา 24,500 บาทครับ
ตัวนี้24,500นะครับเด้อ
ครับผม
ที่ภาพเบิ้ง ทางหน้านะครับเนาะ นี่24,500นี่หน้าตาเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ คุณลูกหันมาทางคุณแม่อย่าหันมาทางนี้ พี่น้องเห็นชัดป่ะ นี่นะครับ นี่ให้เบิ้งทายยางเบิ้งสีชัดครับนี่มัน
ท้องใหญ่แฮง
เดี๋ยวครับเด้อเบิ้งทายยาง นี่ นี่เอาโค้งซ้ายมาลูกวะนี่ สีข้างซ้ายชัดแล้วเดี๋ยวเหลือสีข้างขวา อึ๊บ นี่พี่น้องครับข้างขวาเบิ้งทายยาง เอา29,000คือกันเนาะ
ครับผมโอ้ยตัวนี้ 24,500 ครับ
โอ้ตัวนี้24,500พี่น้องผมก็หลงเอาตัวนี้24,500เด้อครับเด้อ
ครับผม
ตัวต่อไปครับ
เบิ่งแม่ลูกครับพี่ปิดท้ายแม่ลูกครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกปิดท้ายเด้อครับพี่น้องครับเป็น งัวหัวโลนเดี๋ยวตอนนี้ลูกคนไปใส่บุพี่น้อง
เดี๋ยวลูกกำลังมาครับ
เดี๋ยวลูกกำลังมาเดี๋ยวหยุดไว้จังนั้นก็ได้พี่น้องเด้อ อ๋อพี่น้องครับบัดนี้ครูปิดท้ายที่เด็ดลูกมาหาแม่แล้วครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่ลูกหัวโล้นก็ถือว่า สวยงามใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องครับเอาเบิ่งหลายๆมุมมาเด้อครับครูนี่พี่น้องครับ ตัวนี้ได้ง้อลูกพอใดอายุจักเดือนแล้วครับมนัส
ตัวนี้เป็นลูก KF31 ครับพี่
31จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ5 ถึง 6 เดือนนี่แหละครับ
5 ถึง 6 เดือนตัวนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง145ครับผม
145ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่แม่ใส่145อันนี้ลูก KF31 เป็นง้อลูกแรกแม่ทับไปครับ
ครับ ลูกแรกนะครับผม แม่ทับได้เดือนกว่าๆครับพี่
อันนี้แม่ใส่ก็พอได้เนาะครับนี่
ก็ช็อกโกแลตครับผม
แม่ใส่กับช็อกโกแลตได้เดือนกว่าๆเด้อพี่น้องครับเอามาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาคู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ตัวนี้เอา57,000 บาทครับพี่
57,000แม่สูง140กว่าเนาะ
ครับผม
57,000นะครับพี่น้องครับคู่นี้
ครับ
เบิ่งชัดๆให้เห็นทุกมุมนะครับ57นี่เดี๋ยวผมทุกทียางอ้อมเบิ่งให้ หางสั่นหางยาวนี่เบิ่งเอามุมเมื่อกี้นะครับเนาะนี่มุมนี้ก็เบิ่งได้นะครับเป็นง้อโบดทั้งแม่ทั้งลูกนาเลี้ยงนะครับเด้อพี่น้องครับ เอานี่57,000ตัวละ20,000กว่าบาทซื้อ2ถือว่ารุ่น3นะครับเนาะ
ครับ
นี่ จัดว่าเด็ดครับพี่น้องครับ เอาปล่อยเลยครับบัดนี้บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับพี่
ไม่มีตำหนิ
ก็เล็บก็ตามสภาพนั่นแหละครับเล็บเพิ่น
นี่เลยครับพี่น้องครับ ตำหนิบ่มีเดี๋ยวสิเบิ่งอีกข้างหนึงครับพี่น้องครับ
ไปเดิน
เดินเดินลูกเดินเดินหน้า โค้งมาเลยโค้งมาเลย โค้งขวามาครับนี่ไปเลยครับบัดนี้เอานี่เบื้องข้างซ้ายของแม่ครับใหญ่ๆนี่แหละครับผม เนี่ยแม่ค่อนข้างที่จะโตยาวนะครับเนาะ นี่ ตัวจริงๆเป็นแบบนี้นะครับได้พี่น้อง เป็นงัวโบดนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเบื้องลูกเพิ่นไปสัตว์บัดนี้ ออกมาจากแม่ไม่ลูกบัดนี้ เดี๋ยวนะพี่น้องชัดไปเดี๋ยวผมไล่ออกจากแม่เบื้องข้างซ้ายของลูกเพิ่น นี่นะครับด้วยโตลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับเบื้องมุมนี้เบื้องข้างซ้าย นี่นะครับ57,000นะครับเนาะ ครบใหญ่คือกันแหละครับพี่น้องเอามาเลือกเอาจากมนัสฟาร์มครับผม
ครับ
นี่ตอนนี้บ่มีดอกครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับพี่
งวดหลายเด้อครับพี่น้องครับมาเลือกเอานะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ